รายการ Safe Safe Drive ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Safe Driving ไฟส่องสว่างของรถยนต์กับการใช้อย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัย ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง Special Talk วันนี้เรามาอัปเดตกันเรื่อง อัตราภาษีรถยนต์ล่าสุดช่วง Auto Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักร เสาร์นี้ผมขอนำท่านผู้ฟังทุกท่านไปรู้จักกับรถยนต์ Volkswagen Classic รุ่นต่างๆ ที่จอดอวดโฉมอยู่ในโซนนิทรรศการ Volkswagen ภายในงาน Siam วี ดับเบิลยู Festival สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แฟนๆ และคนรักรถยนต์ Volkswagen Classic ห้ามพลาดฟังนะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive ออนไลน์ และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวัลภานุสิทธิ์ คุณอัฐฒาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ